สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมมาหัวหินกันอีกแล้ว ครั้งนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมพักที่มาราเกชหัวหิน รีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ สวยงามมากเลย เฌอแตมชอบมาก วิ่งเล่น แล้วต้อนรับอบอุ่นมากเลย มีดอกไม้มาให้แม่กับเฌอแตมด้วย เดี๋ยวแม่จะพาทุกคนไปเดินดูห้องกันนะคะ ว่าที่นี่ห้องพักกับหน้าตาการตกแต่งเป็นยังไงนะ เมื่อเราเดินทางมาถึงนะคะ มาราเกชก็จะต้อนรับอย่างน่ารักมากด้วย welcome drink แสนอร่อยแล้วก็ผ้าเย็นค่ะ ทำให้ความรู้สึกนะสดชื่นหายเหนื่อยจากการเดินทางเลย โรงแรมมาราเกชหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ จะตกแต่งในสไตล์โมร็อกโกแสนเก๋ สวยมากๆ แม่ confirm สุดๆ เดินทางไปโรงแรมก็ไม่ยากค่ะ โรงแรมอยู่เลยตลาดฉัตรไชยหรือว่าตลาดหัวหินประมาณ 10 นาทีนะคะ ตั้งอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ตามแม่ไปห้องพักกันค่ะ ระหว่างที่แม่กำลังเดินคุยนะคะ เฌอแตมก็เริ่มรีวิวแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นจะแบบเที่ยวไปถ่ายแล้วก็ไปไทยนะคะ วันนี้เป็นจะไปอากาศไปแล้วค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ คืนนี้แม่ก็พักห้องนี้นะคะ เป็นห้องประเภท Fountain Pool Suite ค่ะ นี่ มาเลย ว้าว ฝั่งนี้นะก็เป็นห้องเก็บกระเป๋า
มีชื่อว่าด้วย
นี่ เก็ บกระเป๋านะคะ
ชื่อดู
แล้วก็จะมีรองเท้าให้เราเดินนะ มีรองเท้าแตะไปเดินทะเลริมหาดนะคะ กับรองเท้าเดินในห้อง มีร่มให้ด้วยนะ มีร่ม หมอนสำรอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสื้อคลุม แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้
นี่ ค่ะเป็นบอลลูน
อง ขับถ่าย
นี่ค่ะเป็นแบบ
สุขาของเรานั่นเอง
ที่ว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ จ้า
วันนี้แบบนี้เรียกอะไร
แล้วก็ตรงนี้จะมีกระจกบานใหญ่นะ
มันดูกันนี้ก่อน
แต่งตัวแล้วก็เช็ค สภาพเราใช่ไหม
มีช่วงด้วย
มา สอบค่ะ
ไปเลยช่วง
มีช่วงไหน เห็นแล้วค่ะมาทางนี้ทางนี้แล้วทางนี้มีอะไรคะลูก มาฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้า2อันนะคะ ใช้พร้อมกันได้ น่ารักดีเนาะ
เนี่ย
มี
อะไร
ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำค่ะ
อ๋อ
มีที่ให้นั่งด้วยนะ มีกระจกบานใหญ่อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เข้ามาดูกัน
นี่อะไรอ่ะ อะไร
ก็จะมีแล้วนะ
นี่อะไรเหรอ
rain shower อยู่ข้างบน แล้วก็ โอ้ฝักบัวอันใหญ่มากเลยเฌอแตม
อันนี้อะไรเหรอ
สบู่ค่ะลูก
อ๋อ
อุปกรณ์ในห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะคะ สบู่แชมพูครีมนวด มินิบาร์แล้วก็ตู้เย็นค่ะ นะคะ ก็จะมีราคานะว่าอะไรเท่าไหร่นะ มีราคาของมินิบาร์
มาไม่ได้อะ
แม่ได้ยินเสียงเด็กช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรคะลูก อุ้ยเฌอแตมน่ารัก
ไม่ได้
มีม้าน้อยเฌอแตมนั่งด้วยอ่ะ
ด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่แอบวิ่งไปเปิดไฟแป๊บเดียวเองค่ะ เฌอแตมก็ตื่นตกใจกับม้าน้อยซะแล้ว
มีใคร
มาเร็ว มาดูกันต่อเร็วห้องนอนน่าประทับใจมากเลยค่ะ
น้องน้อย
มีม้าน้อยนะ ตรงนี้มีเก้าอี้นั่งเล่น
ดูสิคะ ไอ้เป็นกระจกมาแล้วมันมีเจ็บ
มีนี่เป็น daybed นะ ให้เรานั่งชิลๆตรงนี้ได้นะ ปลายเตียง โอ้มีนี่ welcome fruit ด้วยนะ มีแอปเปิลส้มใช่ไหมมีแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงส้ม ที่นี่ต้อนรับอบอุ่นมากเลยประทับใจมากเลยนะ นี่ก็เตียงนอนสบายหมอนหลายใบสวยนะคะสี แล้วก็นี่โทรทัศน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้นะ มาเรามาดูข้างนอกระเบียงกัน โหเฌอแตมลองมือนะคะลูก ว้าวว้าว นี่เขาก็จะมีสระน้ำส่วนตัวให้เราว่ายกันค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะให้เฌอแตม ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในนี้ น้ำก็สูง 80 เซนนะ น้ำเล่นไหมคะสระน้ำเล่นไหมเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวเฌอแตมแช่อยู่ทั้งวันนะเลย แล้วตรงนี้ก็มีโซฟาให้นั่งเล่นคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งรอลูกๆนะคะ ลูกๆก็เล่นน้ำ สบายๆเนาะบรรยากาศดีมากเลยอะ ที่มาราเกชนี่ใส่ใจกับทุกๆรายละเอียดมากๆเลยค่ะ ตรงไหนที่เป็น outdoor นะ เขาก็จะมีสเปรย์กันยุงวางไว้ให้ด้วยค่ะ ดูเฌอแตมซะก่อน ยังเล่นน้ำไม่ได้ขอโพสต์ถ่ายรูปก็ยังดี นอกจากนี้นะคะ ที่มาราเกชยังมีกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆ และครอบครัวทำกันอีกเยอะเลยค่ะ รวมทั้งมี Kids Club ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูแม่รีวิวกันในวิดีโอต่อไปนะคะ แม่ก็พักที่มาราเกชหัวหิน 2 คืนนะคะ คืนแรกเราก็จะพักที่นี่ คืนที่ 2 แม่จะย้ายห้องไปอีกห้องนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาคอยดูบรรยากาศของอีกห้องนึงกันนะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ